สวัสดีครับ หากพูดถึงโครงการยักษ์ใหญ่ในกรุงเทพที่กำลังเป็นที่จับตามองในช่วงปี 2 ปีนี้ นอกจากโครงการที่อยู่ใจกลางเมืองอย่างวันแบงคอกแล้วเนี่ย ที่ฝั่งตะวันออกบริเวณหัวมุมสี่แยกบางนา จุดตัดถนนสุขุมวิทกับถนนเทพรัตน์ก็ยังมีอีกหนึ่งโครงการที่ตอนนี้กำลังคืบหน้าไปอย่างรวดเร็วเลย นั่นก็คืออภิมหาโปรเจกต์จากกลุ่มเดอะมอลล์อย่าง Bangkok Mall ที่ SHORT On Site จะพาทุกคนมาอัปเดตกันในวันนี้นั่นเองนะครับ ตัวโครงการเขาก็ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดกว่า 100 ไร่ ใช้งบลงทุนรวมกว่า 50,000 ล้านบาท โดยภายในจะมีพื้นที่ใช้สอยราว1ล้าน2แสนตารางเมตร ซึ่งเมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในไทย และก็คาดว่าจะใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนอีกด้วยครับ ความสมบูรณ์แบบของโครงการนี้เนี่ย นอกจากศูนย์การค้าแล้วก็ยังมีทั้งที่พักอาศัย โรงแรม สำนักงาน รวมทั้งไฮไลท์สำคัญอย่าง Bangkok Arena ฮอลล์แสดงคอนเสิร์ตระดับโลกขนาด 20,000 ที่นั่ง ที่เป็นความร่วมมือระหว่าง TheMallGroup และ AEG ผู้ประกอบธุรกิจบันเทิงและกีฬาระดับโลกด้วยนะครับ ซึ่งก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยว่าขณะนี้โครงการในส่วนแรก ซึ่งเน้นไปที่ตัวฮอลล์ Bangkok Arena พร้อมอาคารส่วนฐานด้านล่าง ก็จะมีความคืบหน้าไปมากที่สุดแล้ว ในขณะที่ส่วนอื่นๆที่เหลือ ถึงแม้ว่าจะสร้างตามมาทีหลังหลายปี แต่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นโครงสร้างโผล่พ้นเหนือพื้นดินขึ้นมาเต็มทั้งโครงการแล้วครับ แน่นอนว่าตอนนี้ทางโครงการเขาก็อยู่ระหว่างเร่งก่อสร้างกันอย่างเต็มที่เลย ซึ่งตามแผนปัจจุบันก็คาดว่าจะเปิดบริการในส่วนของฮอลล์ Bangkok Arena ได้ก่อน ภายในปี 2569 หลังจากนั้นก็จะทยอยเปิดเพิ่มไปทีละส่วน จนกว่าจะครบทั้งโครงการในปี 2570 หรืออย่างช้าก็ไม่เกินปี 2571 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจมาก ๆ ที่แน่นอนว่าจะช่วยเพิ่มความคึกคัก พลิกโฉมทำเลกรุงเทพฝั่งตะวันออกให้เปลี่ยนไปอย่างที่เรานึกไม่ถึงกันเลยจริง ๆ ยังไงก็รอติดตามชมกันครับ ชมกันจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง Bangkok On Site เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่น ๆ ที่น่าสนใจในตอนต่อ ๆ ไปนะครับ ขอบคุณครับ